ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลสุดปังและวันแห่งเกียรติยศของนักธุรกิจนักบริหารเจ้าของแบรนด์และศิลปินคนบันเทิงสำหรับงาน The Viral Hits Thailand Spotlight Awards สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยสำนักข่าว The Viral Hits ภายใต้บริษัท Best World Entertainment จำกัด โดยบริษัท เดอะไพร์ทอน จำกัด โรงงานรับผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางและสร้างแบรนด์ชื่อดัง ภายใต้การบริหารงานโดยคุณอุไรวรรณอาสตรู และคุณปัทวีปานยิ้มภัคกุล ถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในสาขาธุรกิจยอดเยี่ยมครับ
สวัสดีค่ะกรีนอุไรวรรณอาสตู ซี อี โอ เดอะไพทอนค่ะ
เอ่อโอปัทวีปัญญพกุลค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับรางวัลที่ได้รับ
ดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ เดอะไพทอนก็ถือว่าเป็นโรงงานเล็กๆ ที่เหมือนแบบสนับสนุนทั้งแม่ค้าออนไลน์แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ เราดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
อยากให้พูดถึงโรงงานของเราหน่อยค่ะผลิตอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ของเราจะมีเอ่อจะมีโรงงานเราผลิตอาหารเสริมนะคะแล้วก็เครื่องสำอางด้วย แล้วก็ในอนาคตเราวางแผนไว้ว่า ตอนนี้กำลังทำอยู่นะคะเป็น household ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเอ่อเกี่ยวกับเครื่องใช้ภายในบ้านทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้การลงทุนจะต้อง เยอะเยอะไหมคะเพราะว่ามันเป็น
เยอะมากเหมือนกันค่ะ
เยอะ
ยังใช้ทุนเยอะมากเหมือนกันแล้ว แต่ก็ดีใจที่แบบมีลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าเราด้วยรอรอสินค้าจากเรา เพราะว่าอย่างเดอะไพทอนเองอ่ะจะขยายโรงงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะมาจากการที่เราขายสินค้าเองก่อน อย่างเครื่องสำอางเราก็ขายมีแบรนด์เครื่องสำอางที่เราขายอยู่ก็มีฐานลูกค้าเก่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ณตอนเนี้ยอย่างโรงงานที่สามก็เราเอ่อ กินอะเป็น partner อ่าเรียกว่าอะไรแบรนด์ Easy Easy ของพี่ลุงลาวันนะคะเราเป็นหุ้นส่วนกันอะไรเงี้ยค่ะ จากการที่แบบเราประสบความสำเร็จเราก็ถึงอยากอยากทำโรงงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเริ่มต้นมาจากการที่เรามีฐานลูกค้า แล้วก็มีลูกค้าที่น่ารักที่ใช้ของของเราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการต่อยอดค่ะ
ต่อยอด
ถือเป็นความท้าทายใหม่สำหรับตัวเราเอง
สุดมากเหมือนกันค่ะ
ใช่
ก็คือจากแม่ค้าสู่เจ้าของโรงงานเนาะแล้วก็สู่ณตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่เจ้าของแบรนด์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรามีหลาย ๆ ร่างมากกว่าหลาย ๆ หน้าที่ในการทำมันก็ท้าทายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าไม่เกินความสามารถของทุกคนหรือว่าแม้กระทั่งความสามารถกีหรือ partner ทุกคน ก็ทุกคนเก่งคนละด้านแล้วมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีการวางแผนให้สำหรับธุรกิจเรายังไงบ้างว่าเราจะต้องแบบทำ พี อาร์ ทำการตลาดยังไงเพื่อที่แบบว่าให้มันประสบความสำเร็จเหมือนธุรกิจที่เราทำที่เป็นแบบว่าพวกสกินแคร์พวกเครื่องสำอางอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าเกิดมองว่า พี อาร์ นะตอนนี้มันเป็นการที่เราอะทำสินค้าที่ดีในแบรนด์ในในแบรนด์พื้นฐานที่เราขายอยู่นะปัจจุบันเนี้ยค่ะ แล้วก็อ่าเหมือนได้ฐานลูกค้าที่ที่ใช้แล้วก็เหมือนแม่ค้าออนไลน์ที่ยังใช้งานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มามาผลิตกับเรามากกว่าค่ะ
ณตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของโรงงานเนาะขออนุญาตถามค่ะตอนนี้กระแส ในเรื่องของสินค้าออนไลน์ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
วิยิ่งตอนนี้เป็นเจนนี่ fever เนาะถ้าพูดในมุมของโรงงานนะตอนนี้พนักงานกินทำงานแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
โอ ที ทุกวันก็คือ อ่าสินค้าออนไลน์ยังไปได้ยังขายได้จริงๆไม่ใช่ว่าเหมือนแบบบางคนมองว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เลยในมุมของแม่ค้าออนไลน์ยอดกำลังก็แบบมหาศาลทุกคนมันยิ่งถ้าเกิดอ่าเราเป็นสินค้าที่คนต้องกินต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้อย่างอย่างผงซักฟอกอีซี่อย่างเงี้ยค่ะเอาตรงว่าเราส่งวันละพันบ้านทุกวันแทบจะเปิด โอ ที ในการในนี่ตลอดอะไรเงี้ยมันเป็นของกินของของต้องใช้อะไรเงี้ยค่ะอย่างของกินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันไม่มีสินค้าไหนที่ไม่จำเป็นสำหรับ
ของใช้
ลูกค้าเรานะคะแล้วแต่ว่าเราเองอ่ะจะจี้ไปที่ลูกค้าจุดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
มันได้หมดอ่ะ ใช่
ต้องทำให้สินค้าเราเป็นความต้องการของลูกค้าให้ได้กินมองว่าตลาดออนไลน์ไม่ drop เลยค่ะมีแต่โตโตขึ้นทุกปีแน่นอนเพียงแค่ว่าบางคนที่มาแล้วประสบไม่ประสบความสำเร็จอาจจะท้อบ้างหรือไม่เข้าใจตลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับโรงงานเรายังเป็นแบบ all in one ไหมคะมาลงทุนแล้วเรารับดูแลทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่
ก็ก็ยังเป็น one stop service ค่ะที่ยังช่วยตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่เริ่มต้นคิดผลิตภัณฑ์คิดสูตรด้วยกัน แล้วก็รวมถึงการตลาดที่เราไป research มาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะคอยเสิร์ฟลูกค้าแนะนำลูกค้าว่ามันจะต้องทำไปในแนวทางไหนค่ะ ก็คอยอยู่เบื้องหลังให้ลูกค้า นอกจากนั้นแล้วที่โรงงานเรายังมีสตูดิโอเพื่อที่จะให้ลูกค้ามาถ่ายทำเกี่ยวกับโปรโมทแบรนด์ของตัวเองได้อีกนะคะ ตรงนี้เรา support ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของเอ่อการ support และการให้ลูกค้าทำทำงานง่ายขึ้นโปรโมทสินค้าง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็กำลังมี plan แบบเอ่อกับน้องทีมทีมตลาดการตลาดนะคะว่าเราจะทำ concept ให้ลูกค้าแล้วก็เหมือนวางแผนการตลาดว่าสินค้าตัวนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นแบบไหนช่วยเรื่องตลาดว่าจะต้องไปแบบแนวทางแบบไหนเหมือนเหมือนก๊อปปี้วางของเราให้อะไรเงี้ยค่ะจากแบบแบรนด์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกำลังฟอร์มทีมกันอยู่ค่ะ
จากนี้ถ้าเกิดใครสนใจ เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจมันต้องเริ่มกี่บาทอะไรยังไงคะ
อุ้ยเราเริ่มน้อยมากสี่หมื่นเก้ามาเร็วไปเลย
สี่หมื่นเก้า
ใช่
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็สามารถผลิตแบรนด์เป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ
ใช่
เริ่มจากเป็นแม่ค้าเล็กๆ ก็สามารถมาผลิตกับเราได้ เราได้กี่กล่องนะ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันกล่อง อ่า โอเค ราคานี้แบบว่าคุ้มค่ามากรวมไปถึงอย.ด้วยนะคะ ที่เราทำให้ ครบจบที่เดียว ขายได้เลย
ค่ะ
อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
เอ่อ ไลน์ แอดนะคะ เดอะไพทอนนี่ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ เข้าไปที่โรงงาน เดอะไพทอน ได้เลย มันก็จะขึ้นนะคะ แล้วก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไพทอน ดอท คอม ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากฝากอะไรถึงนักธุรกิจหน้าใหม่เนอะที่อยากจะเติบโตแต่อาจจะยังลังเลอยู่ว่าแบบเอ๊ะฉันสมควรจะลงทุนไหมในช่วงนี้มันมันไปได้ไหมอยากฝาก
อ่าก็สำหรับแม่ค้าออนไลน์หรือใครที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะกินมองว่าธุรกิจเนี้ยยังไปได้เรื่อยๆแต่อยากให้คุณอะอินกับสินค้าคุณก่อนถ้าเกิดคุณมีแม่ค้ามีกลุ่มลูกค้าของคุณอยู่หรือคุณเอง
ใช่
present ตัวตัวเองออกมาได้เนี้ยบอกเลยว่าคุณไปได้ไกลแน่นอนเติบโตแน่นอนค่ะตลาดทุกตลาดมีลูกค้ารอที่จะจับจ่ายอยู่นะคะเงินผลิตออกมาแล้วก็ต้องมีคนได้มันไปแน่นอนค่ะเหมือนที่พี่พายบอกเราไว้นะคะก็คือมันเป็น เอ่อมันเป็นเหมือนแบบธุรกิจที่กินมองว่าเติบโตไม่ มันเติบโตได้ตลอดแน่นอนไม่มีไม่มีที่สิ้นสุดก็คือมันมีคนกินคนใช้หรือแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะมันมันไปได้แน่นอนค่ะ
มีอะไรจะเสริมไหม
ก็ของเรานะคะก็จะคือเราผลิตสินค้าที่ดีอ่ะแล้วก็อยากให้ผู้บริโภคได้ของดีๆนะคะ ก็ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าสนใจมาผลิตกับกับเรานะคะ เข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ ในในเรื่องของต่างๆนะคะ หรือว่างบหรือว่าการการตลาดนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาเดอะไพร์ทอนได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดแม่ค้าคนไหนอยากได้ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำในสินค้าของคุณเดินมาหาเดอะไพทอนได้เลยค่ะ เพราะเรา ทำสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแม่ค้าเองก็จะง่ายในการติดในการขายสินค้านะคะ ยังไงก็ฝากเดอะไพทอนด้วยนะคะ